สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ ปริมาตรและความจุนะคะ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเรียนในเรื่องปริมาตรและความจุกันก่อนนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมกันเรียน อ่าพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
น้ำปลา เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำส้มสายชู เจ็ดร้อย มิลลิลิตร น้ำมันพืช หนึ่ง ลิตร ซีอิ๊ว หนึ่ง ลิตร เอ๊ะ น้ำปลามีปริมาตรมากหรือน้อยกว่าน้ำส้มสายชูนะ
ดูเหมือนว่าน้องพลอยจะกำลังฝึกเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของสองอย่างอยู่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องพลอยเขาจะเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของได้ถูกต้องกันหรือเปล่า น้องๆลองคิดตามน้องพลอยไปด้วยนะครับ
น้ำปลา เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับน้ำส้มสายชู เจ็ดร้อย มิลลิลิตร เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้องมากกว่า เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นน้ำปลามีปริมาตรมากกว่าน้ำส้มสายชู น้ำมันพืช หนึ่ง ลิตร กับซีอิ๊ว หนึ่ง ลิตร แสดงว่าน้ำมันพืชกับซีอิ๊วมีปริมาตรที่เท่ากันสินะ เอ๊ะ ลองเปรียบเทียบปริมาตรของหน่วยที่ต่างกันดูบ้างดีกว่า น้ำปลา เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับซีอิ๊ว หนึ่ง ลิตร เอ๊ะ เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของที่มีหน่วยแตกต่างกันอย่างไรนะ
การเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของที่มีหน่วยบอกความจุที่ต่างกันไม่ได้ยาก หรือแตกต่างไปจากการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของในแบบหน่วยเดียวกันเลยนะครับ เพียงแค่น้องๆรู้ว่า หนึ่ง ลิตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่างเช่น น้ำปลา เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับซีอิ๊ว หนึ่ง ลิตร เราก็แค่ทำให้ปริมาตรของสิ่งของทั้งสองอย่างมีหน่วยเดียวกันเป็นมิลลิลิตรแบบนี้ครับ ซีอิ๊ว หนึ่ง ลิตร มีปริมาตรเท่ากับซีอิ๊ว หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็นำมาเปรียบเทียบตามแบบปกติได้เลยครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร เป็นปริมาตรที่มากกว่าใช่ไหมครับ ดังนั้นซีอิ๊วจึงมีปริมาตรที่มากกว่าน้ำปลาครับ
ลอยอยากรู้จังเลยค่ะว่าถังหรือเหยือกมีความจุมากกว่า ลอยจะทำอย่างไรดีคะ
การเปรียบเทียบความจุของสิ่งของสองสิ่งนั้นควรเริ่มจากการหาความจุของสิ่งของเหล่านั้นก่อนนะครับ อย่างเช่นการหาความจุของถังน้ำและเหยือกนี้ เราจะใช้วิธีการหาปริมาตรของน้ำที่บรรจุในถังและเหยือก ซึ่งปริมาตรที่ได้จากการตวงก็คือความจุของภาชนะนั่นเองครับ โดยน้องต้องใส่น้ำให้มีปริมาณเต็มภาชนะพอดีนะครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการหาปริมาตรก็คือถ้วยตวงที่เป็นลิตรหรือกระบอกตวงครับ หลังจากนั้นมาดูกันว่าภาชนะแต่ละใบจุน้ำได้จำนวนกี่ลิตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถังใบนี้มีน้ำปริมาตรหกลิตร หรือมีความจุเท่ากับหกลิตรครับ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเหยือกใบนี้มีน้ำปริมาตรสามลิตรครับ หรือมีความจุเท่ากับสามลิตรครับ ดังนั้นเมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ถังน้ำจึงมีความจุมากกว่าเหยือกน้ำครับ
นี่คือแป้งจำนวนหนึ่งลิตร เอะ กล่องใบนี้น่าจุแป้งได้กี่ลิตรนะ เพื่อนๆว่าอย่างไรคะ คิดว่ากล่องใบนี้สามารถบรรจุแป้งได้เป็นปริมาตรกี่ลิตรคะ ลอยคาดว่าสี่ลิตรค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าถูกหรือเปล่า ตอนนี้ลอยกำลังตวงแป้งใส่กล่องใบนี้ดูค่ะ เพื่อพิสูจน์ว่าผลการคาดคะเนของพลอยใกล้เคียงกับความจริงแค่ไหนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพลอยจะคาดคะเนได้ถูกต้องพอดีเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คาดคะเนกันไว้เท่าไหร่กันบ้าง ใกล้เคียงไหมเอ่ย ลองมาคาดคะเนความจุของขวดน้ำนี้ดูกันบ้างนะคะ ลอยใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรค่ะ เพื่อนๆลองเดาสิคะ ว่าขวดใบนี้น่าจะมีความจุกี่ลิตร มาพิสูจน์ความจุของขวดใบนี้กันค่ะ พลอยเริ่มจากใส่น้ำให้เต็มขวด แล้วใช้การตวงเป็นลิตรค่ะ ผลปรากฏว่าขวดนี้มีความจุ สอง ลิตรค่ะ เป็นไงคะ ทายกันถูกไหมเอ่ย
หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของ การหาความจุของภาชนะ การเปรียบเทียบความจุของภาชนะ และการคาดคะเนปริมาตรของสิ่งของและความจุของภาชนะกันแล้ว เพื่อนๆลองทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ เพื่อทดสอบความเข้าใจนะคะ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ การเปรียบเทียบปริมาตรและการคาดคะเนความจุเป็นเรื่องที่สนุกใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ เพราะยิ่งฝึกมาก เราจะยิ่งคาดคะเนได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงกันบ้างคะนักเรียน พออานักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องของปริมาตรและความจุกันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะลงในสายชั้นป สอง ให้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ